สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับลำโพงนะครับของ aiwa mi x หนึ่งหกศูนย์ นะครับก็ตัวนี้นะครับขอบอกก่อนนะครับว่าสิ่งแรกที่จะบอกคือตัวนี้มันให้กำลังส่ง สี่สิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบคูณสอง เขาเขียนอยู่ตรงนี้ครับว่า Audio Output นะครับเป็น สี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็คือวัตต์แท้นะครับ อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็เป็น ยี่สิบ วัตต์คูณสอง ดังนั้นเนี่ยไอ้ลำโพงตัวนี้ สี่สิบ วัตต์ ถ้าคุณไปเจอนะครับคลิปไหนที่บอกว่า สามสิบ วัตต์ไอ้นั่นเขาไม่ได้พูดความจริงนะครับเพราะว่าไอ้เนี่ยคือความจริงคือตรงเนี้ยเขียนตรงเนี้ยสี่สิบ วัตต์ แล้วก็จะมีนะครับสองดอกหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับอย่างละสองดอกนะครับก็ตรงนี้สองอันนี้สองนะครับพอดีพี่อันซื้อเป็นแบบแพ็คคู่มานะครับแล้วก็ขอบอกเลยครับว่าตัวเนี้ยถ้าจะให้นิยามง่ายๆนะแบบสั้นๆ modern แบบเรโทรจริงๆอ่ะคือทรงนะครับมันเป็นแบบเรโทรนะครับย้อนยุคอ่ะแล้วก็มีความเป็น modern นะครับเสียงออก retro retro นะครับแล้วก็ถามว่ามี modern ไหมมีความใหม่ไหมก็มีความใหม่ครับผสมความเก่าไปด้วยจ้ะอย่างแรกนะครับมันเชื่อมต่อได้สามอันนะครับหนึ่งนะครับบลูทูธบลูทูธนะครับเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งไวและเร็วแต่นะครับบอกไว้เลยนะครับว่า สามารถเชื่อมแบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับคือเปิดแบบสเตอริโอได้เฉพาะบลูทูธอย่างที่สองนะครับเชื่อมแบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็คือใส่สายจุดห้า สามจุดห้าเข้าไปนะครับ พอคุณ สามจุดห้า เข้าไปนะครับคุณไม่สามารถเชื่อมแบบ ที ดับเบิลยู เอส ครับคือทำเป็นสเตอริโอไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่อันผิดหวังนะครับก็คือว่าเฮ้ยหรือว่าแม้แต่การใช้ ยู เอส บี ก็ไม่สามารถทำเชื่อมแบบอะไรที่มันเป็นแบบสเตอริโอได้ครับดังนั้นเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าพี่อันซื้อมาผิดนะครับตอนแรกพี่อันไก่จะใช้แบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็แบบไม่เปิดสเตอริโอนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาความจริงทำไม่ได้ครับทำได้เฉพาะอย่างเดียวนะครับเฉพาะในหมวดของ Bluetooth แล้วก็ในหมวดของ ยู เอส บี ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี จ้านะครับคุณใส่ ยู เอส บี ได้แต่เขาบอกครับ ยุคใหม่แต่มันทรงเรโทรมันก็เก่าจริงอ่ะคือพูดตรงเลยว่าพี่อั้นเนี่ยไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เอ็ม พี สี่ มาจาก YouTube เสียบเข้าไปไม่อ่านจ้า ตัวนี้อ่านเฉพาะไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ งงเลยอ่ะเพราะพี่อั้นก็จะมีแบบไอ้ที่มันสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ก็พี่อั้นก็ไปดาวน์โหลดนะครับไอ้เพลงมาจาก YouTube เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ก็เสียบเข้าไป เครื่องอื่นเล่นเครื่องนี้ไม่เล่นนะจ๊ะเครื่องนี้คุณต้องเอาไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับมันถึงเล่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของเสียงอ่ะเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะครับไอ้ตัวเนี้ย ชอบเวลาเปิดนิดนึง นะครับมันก็ จะขึ้นคำว่า aiwa ด้วยนะครับอ่ะดู
Welcome to aiwa.
นี่ Welcome to aiwa
Bluetooth mode.
แล้วก็หาบลูทูธทันทีนะเป็นบลูทูธโบดทันที
Bye bye.
ถ้าเกิดเรากด off นะมันก็ขึ้นคำว่า bye bye
Welcome to aiwa.
อ่ะ
Bluetooth mode. Welcome to aiwa. Bluetooth mode.
อ่าเห็นไหมครับ เปิดมาปุ๊บหาบลูทูธทันที
Bluetooth connected. True wireless connected successfully.
แล้วมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ คุณแทบไม่ต้องอ่ะจิ้มอ่ะ ที ดับเบิลยู เอส ไปเลยครับ มันเห็นอีกเครื่องนึงเปิดนะมัน sync ติดต่อกันเป็นสตูดิโอทันทีนะครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบคือ ในเรื่องข้างบนนะครับ อ่าเครื่องบินรบมาเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากเครื่องบินรบบินผ่านไปนะครับ เราก็มาต่อกันนะครับ ก็ตัวนี้พูดตรงๆนะว่าสิ่งที่ไม่ชอบอย่างนึงคือ ในเรื่องของการปรับเสียงเพิ่มลดนะครับคือว่าตัวนี้เพิ่มลดเสียงได้ โดยใช้วิธีการสัมผัสเนี่ย ดีไหมดี แต่มันไม่ได้บอกอย่างมันเพิ่มถึงขนาดเท่าไหร่อ่ะมันเพิ่มถึงสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ไม่รู้นะใช้วิธีการสัมผัสนะครับแล้วก็มองว่าเฮ้ยฟังความดังเอานะครับว่ามีเพิ่มขนาดเท่าไหร่หรือเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ห้าสิบ หกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้ไม่รู้ซึ่งไม่ค่อยชอบอ่ะคือความจริงอ่ะควรจะมีอะไรนะปรับแบบแก๊กๆนะครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีให้เราเห็นนะขีดอะไรก็ได้ครับว่าให้เราเห็นนะว่ามันเพิ่มอยู่ในระดับเท่าไหร่แล้วเพราะบางทีจิ้มไปปุ๊บอ่ามันก็ขึ้นนะครับ maximum mode นะก็เลยไม่รู้นะครับโอเคคราวนี้เราเข้าเรื่องประเด็นหลักครับคือในเรื่องของเสียงนะเพื่อนพูดตรงๆเลยทรงมันเลโทเสียงมันก็เลโทเลโทจริงๆครับถ้าคุณเอาไปฟังเพลงพวกแจ๊สนะครับเพลงพวกคลาสสิกไอเนี่ยสนุกหรือคุณเอาไปฟังเพลงยุคเก่าๆนะสนุกมากเลยอย่างเช่นเพลง funky หรือเพลงอะไรเก่าๆนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีการเอาเครื่องดนตรีนะครับนำหน้าเสียงร้องอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับลองฟังเพลงนี้ดู
Uh huh. Y'all ready or what?
It's the rapper.
Let's go.
Darling, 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 darling นาทีนี้ให้คนเดียวแค่เธอ
Maximum volume.
เห็นไหม
Darling, darling, darling,
กลายเป็น maximum volume ไปแล้วอ่ะเราไม่รู้เลยว่าปรับขนาดไหนจิ้มเฉยๆนะครับไม่มีตัวเลขบอกเรา
เอาเรื่องบอผมไม่ค่อยถนัดออกตัวแรงเดี๋ยวท้ายสะบัดเธอน่ะลิ้นติดไฟเกิดแค่ที่จะติดใจขยับออกนี่จะเกิดใครนี่เอามือไปปิดไฟ แอบรำคาญตัวเองจนหน้าโมโหอ่ะชอบมากๆเขาหาว่าโจ้ไม่โง่อีกเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมาไปกันต่อนะ Let's slow it down little bit.
เห็นสาวสวยก็ต้องแอบไปคุ้มเชียร์ของจับของมันแฟชั่นเป็นจะลูเชียหันไปเห็นแดดแอสอยากจะลูกเชียร์ไม่ต้องห่วงน้องสาวพี่ไม่มีลูกเมียเฮ้ยน้องเขาอุทานนี่มันเค
อ่ะเห็นไหมครับว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยลักษณะของเสียงคือว่าให้มีการเอาเครื่องดนตรีนำนำหน้าเสียงร้องครับเสียงขึ้นดีไปก่อนแล้วเสียงร้องตามซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากยุคใหม่อย่างชัดเจนเลยถ้าคุณฟังดนตรียุคใหม่นะครับอย่างเช่นพวกเพลงฮิปฮอปยุคใหม่เนี่ยเฮ้ยเสียงดนตรีมันเสียงคนร้องเนี่ยปึ๊บจะอยู่นำหน้าตรงนี้แล้วก็เสียงดนตรีตามมานะครับเราจะต้องการความเด่นชัดของเสียงคนร้องเนี่ยมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยเฮ้ยดนตรีจะนำนะครับแล้วเสียงร้องตามไอเนี่ยเอาไปฟังพวก funky ไปฟังหกศูนย์ ห้าศูนย์เอลวิสนะครับสุดท้ายเขากับโอ้ยโคตรสนุกเลยอ่ะคือแบบว่าเฮ้ยมันได้มิติการเป็นเครื่องดนตรีที่นำไง แต่พอคุณมาฟังเพลงยุคใหม่อ่ะอย่างที่ถอดเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ความจริงอ่ะเสียงแบบพี่โจ้พี่ขันนะครับมันต้องนำหน้าเครื่องดนตรีแบบพี่โจ้พุ่งออกมาอย่างนี้แล้วแล้วก็เครื่องดนตรีตามนะ support เพราะว่านี่คือลักษณะของการฟังเพลงในยุคใหม่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณไปดูเลยว่าเพลงหลายเพลงในยุคใหม่อ่ะเฮ้ยเน้นนักร้องนำนะแล้วก็เครื่องดนตรีตาม support สมัยก่อนเขาว่าเล่นดนตรีตึ้งตึ้งตึ้งโหยไอเนี่ยขอบอกนะไอ้ฟังเพลงแจ๊สเพลงบลูเนี่ย funky ดิสโก้แบบโอ้โคตรมันเลยเพราะว่าแบบตึ้งตึ้งตึ้งมันรักษาจังหวะดีไงแล้วก็คนร้องตามเฮ้ยเจ๋งว่ะอันเนี้ยทรงเรโทรไม่พอนะครับยังให้ความเรโทรด้วยแล้วพี่อันนะครับเป็นคนที่ฟังเพลงหลากหลายพี่อันชอบฟังแจ๊สอ่ะ ขอบอกนะเปิดไอ้เนี่ย นึกถึงบรรยากาศเล้าของโรงแรมสมัยก่อนถ้าเกิดใครนะครับทันโรงแรมยุคเก่าๆอ่ะเขาจะต้องนะครับจ้างแบบอะไรพวกแจ๊สอ่ะมันเล่นแบบสดๆนะครับคือเล่นเครื่องดนตรีอย่างเดียวอ่ะเฮ้ยมันทำเสียงได้ประมาณนั้นเลยอ่ะแบบโดยเฉพาะเพลงบรรเลงโอ้ฟังดีมากนะฟังดีมากก็พูดรวมๆก็ถือว่าใช้ได้นะเพียงแต่ว่าการฟังอ่ะถ้าเกิดคุณชอบเพลงเก่าๆอ่ะไอ้ไอ้นี่นอกจากทรงเก่าแล้วมันยังตอบโจทย์ด้วยแต่ถ้าคุณชอบฟังยุคใหม่อ่ะที่ต้องเสียงร้องนำหน้าในเครื่องดนตรีตามเนี่ย ไอ้นี่ยังไม่ใช่คำตอบแบบคุณแต่ถ้าคุณฟังยุคเก่าเนี่ยเฮ้ยเครื่องดนตรีก่อนแล้วเสียงร้องตามเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่คำตอบสำหรับคุณนะครับเพราะว่าช่วงหลังเราก็เริ่มหายากนะที่ว่าเป็น เขาทำเนี่ยลักษณะของดนตรีที่มันเป็นลำโพงสไตล์นี้ออกมานะเพราะเดี๋ยวนี้สไตล์นี้เขาต้องตอบยุคใหม่หมดไงเพราะยุคใหม่มันให้เสียงร้องนำหน้าหมดนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีตามงั้นเขาต้องเน้นความเป็นกลางนะครับเสียงกลางและเสียงสูงเพื่อให้เห็นความเสียงร้องของนักร้องเด่นชัดนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับของ aiwa นะครับก็ ตัวนี้เป็นเรื่องรสนิยมเลยเพราะพี่อันพูดตรงเลยว่าถ้าพี่อันฟังเพลงสมัยใหม่ตัวนี้โคตรไม่สนุกแต่ถ้าเกิดฟังยุคเก่าโอ้โหโคตรสนุกนะครับก็แบบว่า แล้วก็ฟังรู้สึกย้อนยุคย้อนอารมณ์ด้วยโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเยี่ยมจากการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ